สวัสดีครับท่านผู้ชม เจอกันอีกแล้วนะครับคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ก็นำรองเท้า สวยๆแบบใหม่มาให้ลูกค้าดูอีกแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นรองเท้าหัวแหลม หัวแหลมส้น2 นิ้วครึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลวดลายนิดนิดนะครับ มีเส้นคาด สำหรับแบบนี้ก็จะเป็นเบอร์ 39 นะครับ ถ้าลูกค้าชอบไม่ใส่เส้นคาดตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับ เอาเรียบๆไม่ใส่เส้นคาดก็ได้ครับ แบบนี้แบบใหม่ของทางร้านเลยนะครับ ทางร้านเพิ่งทำเสร็จมาใหม่ๆเนี่ยครับ สวยมากเลยครับ ส้น2 นิ้วครึ่งซับฟองน้ำเต็มตัวใส่ นิ่มสบายนะครับไม่กัด ราคาคุยกันได้นะครับ ราคาโรงงานเลยครับ นี่ครับ วันนี้ ทางร้านก็ทำ สีดำมาให้ลูกค้าดูนะครับ ถ้าลูกค้าชอบ สีครีมสีแดงสี ขาวยังก็ได้นะครับ คือ แบบนี้ทางร้านก็ทำสีดำ แบบใหม่นะครับ ทำให้ลูกค้าดู ถ้าลูกค้าชอบก็สั่งได้นะครับ สี ครีมสีแดงสีขาวก็ได้นะครับ หรือลูกค้าท่านใดเข้ามาชมก็ ถ้าอยากได้มีจำนวนก็คุยกันได้นะครับ ราคาโรงงานเลยนะครับไม่แพงครับ อันนี้สำหรับหัวแหลมนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่ไซส์ 35 ถึง 42 นะครับใหญ่สุด 42 อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ 39 นะครับไซส์กลางๆ สำหรับลูกค้าเข้ามาชมก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางร้านด้วยนะครับ หรือเบอร์โทรติดต่อก็ 0614954361 0614954361 ติดต่อคุยกันได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ นี่นะครับสวยมากๆเลยครับ เบานะครับไม่หนัก เบาแต่แข็งแรงนะครับ อันนี้เป็นซับฟองน้ำเต็มตัวนะครับ ข้างหลังก็จะเย็บกันกัดให้อย่างดีนะครับ รับรองไม่กัดครับ เป็นรองเท้าคัทชูนะครับคัทชูนิ่มครับ ดูนะครับกดลงไปอย่างนี้นี่ครับสปริงขึ้นมา ทรงสวยนะครับ กดลงไปก็สปริงขึ้นมาอยู่ทรงเหมือนเดิมครับ นี่ครับเด้งสปริงขึ้นมา คัทชูทรงสวยแต่นิ่ม สำหรับลูกค้าที่หารองเท้าใส่ ที่รองเท้าบีบๆกัดๆอย่างนี้มาที่ร้านนี้เลยนะครับ รับรอง ไม่กัดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ